อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เมตตานะครับให้กับผมและก็พวกเราทุกคนมุสลิมะ บาลายบานวังลึกนะครับคนต่อแห่งนี้ นะครับที่เราได้ศึกษาเราเรียนทุกวันอาทิตย์ นะครับอากาโมงเช้านะครับถือว่าเป็นเวลาอันสำคัญ บารากาตรอห์มัตเนี่ยมาที่ยิ่งใหญ่ นะครับหน้าเราก็จะเข้าสู่วันอันสำคัญคือวันรายา ฮัจญีนะครับหน้า การทำการดูเดือนดูดวงกับดวงนะครับดวงจันทร์ก่อน หลังจากนั้นก็เราก็จะได้ นะครับไปนับไปถึงวันที่สิบก็ข่าววันรายา นะครับหน้า ซึ่งวันรายานั้น เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับบรรดา อุมัตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นวันที่เราได้เฉลิมฉลองกัน นะครับในการได้รับเนียมมาต นะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเมตตามาให้กับเรา นะครับหน้าเราก็เลยได้รับในวันรายะฮาจีนี่เองนะครับหน้าในการแจกกุรบันกัน นะครับหน้าซึ่งฮารีรายะอัฎฮาวันรายะฮาจีนั้น barang siapa mendatangkan dirinya pada hari itu akan kurban ใครก็ตามได้ทำให้ตัวของเขานั้นในการได้ทำการเฉือดกุรบันในวันรายะนั้นมีความสามารถ maka pertama-tama yang titik daripada darahnya ดังนั้นเลือดยอดเรกนะครับหน้าจากกุรบันนั้น diampunkan Allah อัลลอฮ์จะอภัยบาปให้ทันทีแหละ bagi dosanya บาปของเขาไม่ทันตกดินดี dan dosa isi rumahnya และก็บาปของคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดอ่าก็ไม่ความว่า ไม่ใช่ได้เท้าแต่คนทำกุรบันอย่างเดียวคนเดียว มันจะเชื่อมต่อไปถึงครอบครัวของเราทั้งหมดเลยหาถึงในครัวหนึ่งถ้าเป็นไปได้หุ้นส่วนได้สักคนก็ทำดีละนะครับน่าถ้าเป็นไปไปไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่มีโอกาส ผมขอแนะนำว่าในครัวหนึ่งนั้นเราก็ให้ห้าไก่หรือว่ามานิงมาเฉือดให้ได้เลือดตกดินในวันรายานั้นก็อัลลอฮ์อภัยบาปให้เลยเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่กุรบันเราก็ได้รับการอภัยกันทำดีละเหมือนกันนั่นคือหมดความสามารถที่เราจะหุ้นส่วนสักคนไม่ได้เลย นะครับน่าเลือดตกดินเราอัลลอฮ์อภัยให้ทั้งบ้านเลยนะครับ Dan barang siapa memberi makan akan orang mukmin dan atau sedekah dengan dia และใครก็ตามที่ทำการให้กับคนมุมินและก็ซอดากอเนื้อ dengan dia นะครับเนื้อกุรบันไปนั้นผมบอกแล้วว่าเนื้อนั้นพยายามเจกสดๆนะครับเนี่ยที่มาทำแกงที่คูดพาวเปลือกน้ำเทอยู่แล้วนะครับน่าเจกไปให้สดๆนั้นอัฟดอนที่ดีที่สุด งัวลมเซ็ตปั๊บเฉียดเนื้อ ผ่าลูผ่าทุ่งใส่เลยนะครับและผ่าขึ้นรถเจ๊กเลยจบนะคนนี้นั่นดีบังเกตกันปาดารีเกียมาศเขาจะมาในวันเกียมาศนั้นคนที่แจกเนื้อสดแล้วก็ให้กับบรรดาคนมุมิน orang yang sentosa เขาจะเป็นคนในการดูแลของอัลลอฮ์ dan adalah pada timbangannya และในวันเกียรมาตาชังที่จะขึ้นความดีของเขานั้น terlebih berat จะหนัก daripada Jabal Uhud หนักเท่ากับภูเขาอูฮุดเลย แค่นี้เขาอะไรอ่ะคนที่ว่าได้แจกนะครับเนื้อให้กับคนนะครับเนื้อกุรบันแก่บรรดาคนจนนั้นวันเกียรมาตอัลลอฮ์จะให้ตาชังนั้นหนักเท่ากับภูเขาอูฮุดนี่แหละที่นี่ความสำคัญที่เรามีความสามารถทำได้อัลลอฮ์ จะส่งเมตตาสูงถึงขนาดนี้ให้กับเราเลยนะครับในวันที่เราทำการแจกกุรบันเนื้อที่ดีที่สุดให้กับบรรดาคนที่เขาไม่มีอันจะกินนะครับระยะฮายีระยะออกบวชท่านมาเราก็แจกข้าวสารให้ไปแล้ว พอมาระยะฮายีปั๊บเราก็แจกเนื้อไปแล้วหายไหมอ่ะนี่อิสลามเราวางระบบไว้เรียบร้อยถ้าเราเรียนศาสนารู้เรื่องนั้น เราก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับไม่มีคนลำบากในโลกดุนยานี่แหละนิสัยว่าเราไม่เคยศึกษาไม่ได้ปฏิบัติก็เลยทำให้มีคนลำบากอยู่ในดุนยานี้มากขึ้นนะครับสำคัญที่สุดคือการที่เราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันระยะในวันที่ดีงามก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะให้กับผมและเราทุกคนนั้นเป็นบ่าวที่ดีขออัลลอฮฺได้รับริสกีที่บารักาตขออัลลอฮฺตะอาลาทรงนะครับเพิ่มริสกีที่บารักาตในเดือนนะครับวันระยะนี้ให้เราได้ทำกุรบานกับทุกข้อเรือนด้วยเกิดนะครับน่าและให้เราได้รักษาละหมาดอาเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างด้วยเถิดอามีนยารอบนาละมีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัสศอลาตุวัสสลามอัลลอฮฺร็อบบีซิดนาอิลมันนาฟิอะอิสตญิบดุอานายาอัลลอฮฺซุบฮานะกัลลอฮุบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ว่าไม่ชอบความเข้ามาเรียนนะ